เป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือผู้ประกันตนทั้ง 3 มาตรา
ค่ะ
33 39 40 สามารถกู้ได้
กู้ได้ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ดีนะอันนี้ดูแลใน
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ถามนิดนึงว่าไอ้มาตรการการให้กู้เงินเนี่ยค่ะคุณชลอลักษณ์เขามีมาเฉพาะช่วงน้ำท่วมหรือว่ามีมาตั้งนานแล้ว
มีช่วงน้ำท่วมนะคะที่จะเปิดโอกาส
ก็คือเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่
เป็น
ค่ะจะช่วย
เลย
โปรโมชั่นพิเศษผู้ที่ได้รับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
ผลกระทบจากเดือดร้อนจากน้ำท่วม
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ เป็นนโยบายช่วย
ค่ะ
เออ
เหลือโดยเฉพาะกับ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืมฮะ
ค่ะ
แล้วคนเข้ามากู้กันเยอะไหมคะ
เยอะไหมฮะ
ก็มีต้องมาทำหนังสือรับรองนะคะที่สำนักงานไม่ว่าจะงานจ่ายสิทธิประโยชน์ว่างงานคนก็หนาแน่นก็จะมีการรับรองให้ลูกจ้างว่ายังเป็นผู้ประกันตนอยู่เพื่อไปยื่นหลักฐานที่แบงค์นะคะ
อืม ค่ะ อื ม
ที่จะให้ได้รับสิทธิ์ในการกู้อยู่
อืม
อันนี้เขากู้ผ่านธนาคารเหรอคะ
ก็แบงค์ที่อยู่ในเครือข่ายของประกันสังคมอยู่แล้ว
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ที่เราไปจ่ายตามเคาน์เตอร์เซอร์วิส
อืม
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะก็ จะอยู่ในเครือข่าย
ค่ะก็แล้วแต่ใครสะดวก
อ๋อก็คือให้กู้กับธนาคารถูกต้องไหมคะแต่ว่าใช้สิทธิ์
แบงค์ไหน ใช่ค่ะ
ใช้สิทธิ์ของประกัน
ของการเป็นผู้ประกัน
การเป็นผู้
สังคมแต่ว่า
ตนไปกู้
ประกันตน
ทาง
อ๋
ค่ะ
ประกันสังคมจะต้องมีหนังสือรับรอง
อ
ค่ะว่าเป็นผู้ประกันตนอยู่ค่ะ
ค่ะ
มีวงเงินไหมฮะเพดาน
ก็ มีวงเงินนะคะอันนี้ก็ จะไม่แน่ใจว่ากี่ <chuckles> เพราะว่าผ่านมาสักปีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะแต่ว่า
ถึงแสนไหมฮะถึงแสนไหม
เอาไม่วงเงินไม่ถึงค่ะแต่ว่านายจ้างเนี่ยจะมีวงเงินเยอะนะคะค่ะ
ไม่ถึงนะฮะ วงเงินเยอะ
ค่ะ
นะฮะ
ก็ตอนนี้ก็ล้าน2 ล้าน 3 ล้านอย่างเงี้ย
โอ
ก็จะมีเพดานว่าลูกจ้างกี่คน
ตอน้นี้ก็ มีเพดานใช่ค่ะ
นะครับได้กี่ล้านลูกจ้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กี่คน200กว่าคนขึ้นไปก็ได้กี่ล้านอะไรเงี้ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีเพดานอยู่
ค่ะแล้วก็ ตอนนี้เศรษฐกิจในเรื่องของการที่ ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำต้อง300 บาท
ครับ ฮะเดี๋ยวเราไปคุยในช่วง
ค่ะ
ค่ะ
หน้า
ค่ะค่ะ
อา
300 บาทนะฮะแต่ว่าพอพูดถึงช่วงน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้เริ่มกลับมาละ
ค่ะ
เริ่มกลับมาตอนนี้ตัวเลขจาก 380,000
ลดเหลือ 290,000
290,000 ตอนนี้กลับ
ค่ะ
เพิ่มมา 320,000ค่ะ
มาเท่าไหร่
320,000อีกครั้งหนึ่ง
320,000 โอ้โหนี้ก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะกลับมาตัวเลขเดิม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือมีข้อมูลตัวอื่นหรือเปล่าว่าโรงงานเขาย้ายแหล่งผลิต
โรงงานย้ายแหล่งผลิตก็มีส่วนหนึ่งนะคะก็คือ
อืม
บางที่เขาก็จะทำสำรองอีกสาขาหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไปเปิดนครราชสีมา <coughs> ระยอง
อืม
อืม
ค่ะก็จะมีเยอะขึ้น
ก็คือ
อ๋อก็คือไปอยู่ที่เครือข่าย
เขาก็ต้องเปลี่ยนสถานที่แต่ยังทำแบบเดิมๆนี่แหละ
เปลี่ยนสถานที่ ใช่ใช่เพราะว่าเป้าหมายของพระนครศรีอยุธยาก็เรื่องน้ำท่วมนี่แหละก็ยังไม่เบ็ดเสร็จนะผมว่ายังไม่เบ็ดเสร็จเพราะว่าดูกบอที่คิดมาที่บริหารจัดการน้ำมันก็ยังมีหลุดไปบ้างนะฮะก็อาจจะเกิดน้ำท่วมบ้างนะฮะแต่ว่าเอาละพอตั้งหลักได้ผู้ประกอบการตั้งหลักได้คราวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ความที่จะเราเนี่ยจะเรียกพวกที่ประกันตนเนี่ยหรือผู้ประกอบการกลับคืนมาอย่างไงเราทำวิธีการมีไหม ในเชิงรุก
คือในมาตรการเนี่ยไม่ใช่แต่ประกันสังคมนะคะก็มีหน่วยงานอื่นๆนะคะที่จะ
ฮะ
ค่ะ
ช่วยส่งเสริมนะคะก็มีมาตรการทางรัฐบาลที่จะช่วยในเรื่องของ
อืม
อืม
ภาษีในเรื่องของอะไรก็ในเรื่องของการสั่งซื้อเครื่องจักรอะไรก็ทำให้ฟื้นฟูได้
อ๋ออันนี้ด้วย
ขึ้น
ก็เลยฟื้นเร็วนิด
อันนี้การสั่ง
ก็ฟื้นเร็ว
หนึ่ง
ซื้อเครื่องจักรนี้จะทำให้ ตัวแรงงานเองเนี่ยลดลงหรือเปล่าเพราะว่าใช้เครื่องมือทันสมัย
ไม่ค่ะคือเครื่องจักรที่สูญหายสูญเสีย
อ๋อที่เสียจากน้ำท่วม
คือเขาเอามาแทนเครื่องเดิมคุณโดม
จะมาแทนเครื่องเดิมเนี่ย
อ๋อ
เลยอาจจะยังไม่ได้มีการพัฒนาว่า
ผมรู้ว่าปกติเนี่ย
เครื่องจักรดีขึ้น
ใช้มือใช้แรงงานคนกลับมาใช้เครื่องจักรคนก็
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเอาของเก่ามาคืนให้ได้ก่อนนะคะที่เคยถูก
ต้องเอาออกไป
ตอนนี้จะฟื้นค่ะค่ะ
น้ำท่วมไป
ก็คือ
อืม
ส่วนหนึ่ง ผู้ประกอบการที่อยู่ในนิคมต่างๆที่อยู่ในพระนครศรีอยุธยาก็ย้ายแหล่งการผลิตก็หมายถึงว่าตัวเลขตรงนี้ก็ไปโผล่ที่จังหวัดอื่น
บางส่วน ค่ะก็ไม่หายไป
อย่างที่สมุทรปราการอย่างที่
ค่ะ
อืม
ปทุมอะไรไม่ได้หายไป
ค่ะ ไม่ได้หายไปเพราะยอดในรวมของประเทศก็ยังเป็น10
แต่ไปโตจังหวัดอื่น
ล้านนะคะ
ก็ยังเท่าเดิม
อ๋อฮะ
ยังเท่าเดิม
อยู่นะคะแค่มีการถ่ายเทจังหวัดเท่านั้นเอง
ค่ะถ่ายเทจังหวัดส่วนใหญ่ค่ะ
อืม
ในส่วนของ39ก็ต้องลดลง
39ช่วงหนึ่งก็ลดลงค่ะ
ลดลงใช่ไหมตัวนี้ก็ไม่มีผลจริงๆแล้วหลักเราก็คือ33ไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ 33ค่ะหลักเราคือ33
ฮะ
39นี่ช่วยตรงที่ให้
เป็นช่วยเสริม
ช่วยเสริมเพื่อให้เขาได้รับสิทธิ์อื่นๆต่อไปค่ะ
33 ครับ
อืม
ค่ะ
นะคะก็เป็นเบื้องต้นของเรื่องเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็แรงงานที่ได้รับผลกระทบถือว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ช่วยเหลือบริการดีนะ
ครับ
ดิฉันประทับใจแทนจริงๆนะคะคุณผู้ชมส่วนในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทแต่ยังไงต้องพูดแน่นอนเพราะว่าที่จังหวัดแห่งนี้เนี่ยมีแรงงานเป็นจำนวนมากเลย
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลกระทบเป็นวงกว้างในระดับประเทศกันก่อนนะคะโดยคุณธินภพพันธนามค่ะจะพาไปชมในเรื่องของกระทรวงแรงงานนั้นได้หาแนวทางในการป้องกันเรื่องราวของผลกระทบจากการขึ้นค่าแรง300 บาทค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
งานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ทั้งกรมการจัดหางาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักงานประกันสังคม และสำนักปลัดกระทรวงแรงงาน เข้าหารือวางมาตรการแก้ไขปัญหา จากการปรับอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ 300 บาท ที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบบังคับใช้ในวันที่ 1 มกราคม ปี 2556 เพื่อหาทางช่วยเหลือกับผู้ประกอบการและแรงงานในแต่ละพื้นที่อย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะภาคธุรกิจ SME ทั่วประเทศ ที่อาจถูกผลกระทบด้วยต้นทุนในการผลิตสูง ซึ่งผู้ประกอบการกังวลว่าไม่อาจสามารถแบกรับต้นทุนค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นได้ และเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานกับภาคธุรกิจ ทั้งการผลิตและบริการ
ทุกจังหวัดให้ไปรวบรวมข้อมูล นะครับว่ามี SME กี่แห่ง มีผู้ประกอบการ อะไรมั่งที่แต่ละอย่างแรงงานไม่เหมือนกัน มีคนงานแตกต่างกันอย่างไรและแต่ละระดับเนี่ยเพื่อให้ เอาข้อมูลเข้ามาให้ผมในวันนี้ที่จะได้ศึกษารายละเอียดว่า มุมมองของ SME ในแต่ละจังหวัดนั้นน่ะ เขาคิดอย่างไรจะแก้ไข เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย SME มีเกือบ300 แห่งไอ้300,000 กว่าเจ้านะแต่งานที่แตกต่างกันไป เพื่อที่ให้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนว่านโยบายที่มาตรการที่จะช่วยเหลือเนี่ย26 27 มาตรการออกไปเนี่ยจะตรงเป้าหมายกับบางคนไหม
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยังบอกถึงการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 อีกว่าอาจจะเกิดผลกระทบโดยตรงกับธุรกิจ SME เพราะนอกจาก AEC จะเป็นการเปิดโอกาสทางการค้าด้วยการลงทุนที่กว้างขึ้น แต่ก็แสดงถึงความท้าทายของผู้ประกอบการที่ต้องหาตลาดใหม่ในต่างประเทศของกลุ่มสมาชิก จากเดิมที่มีเพียงแค่ในประเทศ เพราะถ้าไม่มีการขยายกลุ่มผู้บริโภค SME ก็เสี่ยงที่จะอยู่รอดได้
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องข้อที่สำคัญถูกต้องเราต้องเตรียมตัวความพร้อมของเราทุกมุมมองก่อนนะครับถูกต้องเลย ครับวันนี้มี 2,000 กว่ารายใช่ไหม นะเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลว่าข้อแตกต่างอย่างไรแล้วก็ไม่ได้เป็นความลับอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราได้รับทราบและช่วยกันประชาสัมพันธ์เนี่ยพวกเราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
การปรับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำวันละ 300 บาท ยังไม่สามารถคลายความกังวลถึงผลกระทบกับผู้ประกอบการ แรงงาน และผู้บริโภคได้ ซึ่งกระทรวงแรงงานยืนยันหลังจากหารือ จะมีผลสรุปอีกครั้งในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ เพื่อหาทางออกให้กับทุกฝ่าย ได้รับผลประโยชน์ มากกว่าผลกระทบที่หลายคนยังกังวล เพราะหากภาครัฐไม่มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาอย่างจริงจัง ก็ไม่อาจทำให้ภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจทั่วประเทศอยู่รอดได้ จักริดกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ทินภพพันธนาม Komchadluek tv รายงานครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนถ้าเป็นแรงงานเองก็รอคอยนะ ส่วนนายจ้างก็บางคนอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเพิ่ม
ครับ
300 แล้วเนี่ยจะกระทบในด้านของอะไรบ้าง
นายจ้างเขาก็กระทบอยู่แล้วล่ะ
เอาแต่เขาก็อาจจะนี่ไงอย่างที่เราไปพูดคุยกันกับทางท่านรัฐมนตรีที่ผ่านมานะคะที่บอกว่าจะมีการพัฒนาฝีมือแรงงานทำให้จ่าย300มากขึ้นแต่ผลงานที่ได้มากกว่าเดิมไงคุณโดม
กระทบมากกระทบน้อย อ่า อ่า ก็คือต้องยกระดับนะครับแต่ว่าก็ต้องให้ความรู้กับแรงงานนะครับถ้าไม่ให้ความรู้
อืม ค่ะ
แรงงานก็จะไปยกระดับได้ยังไง
ก็ทำแบบเดิมอ่ะเคยทำยังไงก็ทำทุกวันเหมือนเดิม
นะฮะ ก็กระทรวงแรงงานก็มีมาตรการแล้วนะฮะก็บอกว่าหนึ่งเยียวยาหนึ่งช่วยในเรื่องของลดภาษีอะไรต่างๆนะครับรวมถึงมีเรื่องของเงินกู้ให้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่า ประเด็นสำคัญก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยก็ต้องประเมินกันเพราะว่าวันที่1มกราคมนะครับ300 บาททั่วประเทศเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับก็จะมีคณะกรรมการเข้ามาดูแลนะครับประเมินกันว่าพอ300 บาทแล้วมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นตามมาและอาจจะมีการปรับแต่ง
ค่ะ
อาจจะอย่างพะเยาเนี่ย
อืม
รายได้ขั้นต่ำต่ำสุดอาจจะ เหลืออยู่250หรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการนะครับแล้วก็กระทรวงแรงงานก็ยังตั้งศูนย์ประสานงานในการที่จะ
ค่ะ
รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับเป็นหน่วยงานประสานงานว่าเอาในส่วนของนายจ้างเอาไปที่ภาค กระทรวงอุตสาหกรรมก็จะประสานให้เสร็จในส่วนของลูกจ้างเอาเรื่องของเงินทดแทนไปสปส.อะไรต่างๆเขาจะมีหน่วยงานนี้นะครับก็เป็นงานเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันแต่ว่าผลมันยังไม่ตามมามันต้องหลังวันที่1ถึงจะรู้ผลนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะคะแต่ว่าเชื่อว่าตอนนี้หลายที่คงจะเตรียมตัวแล้วแหละอย่างพระนครศรีอยุธยาเอง
ครับ
ค่ะ พวกเราในกลุ่ม หัวหน้าส่วนของกระทรวงแรงงานนะคะ
หนักใจไหมฮะ
ก็คุยกันถ้าเรื่องถึง300
<laughs>
บาทเนี่ยคงไม่ค่อยหนักใจ
ครับ
ค่ะ
เหตุผลที่มันหนักใจเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีหลากหลายอาชีพ
อ
อืม
นะคะอย่างเช่นท่องเที่ยวอย่างเช่นที่ว่าเนี่ยนะคะอาชีพงานอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะแล้วก็
ืม เอาเงินเยอะอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
คือไม่ได้ใช่ว่าเงินเยอะนะคะหมายความว่าอาชีพการแข่งขันหรือการที่หาคนงานเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ ต้องการมากอยู่แล้วใช่
ก็คือหนึ่งมีความต้องการแรงงานมากขึ้น
300 ใช่ค่ะ
แล้วก็เงินเดือนของพนักงานลูกจ้างมันเกิน300แล้ว
ค่ะ อ
ค่ะส่วนใหญ่นะคะ
ื ม
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะเกินเพราะว่าอย่างในจังหวัดที่300บาทนี้รอบกรุงเทพนะคะอย่างเช่นปทุมซึ่งเป็น
ค่ะ
อ่า
เขตรอยต่อกับเราอย่างเงี้ย
หกจังหวัดนะ
นะคะ ถ้าตรงนี้300 อยุธยายังไม่ถึง3ยังไม่ถึง300ลูกจ้างก็จะเทไปทางปทุม
7ค่ะ 7 คุณโดม เออเนาะซึ่งมัน
นะคะ
อืม
เป็นเขตรอยต่อกันข้าม
ใช่
ครับ
ไปก็ได้แล้ว
ก็เป็นความจำเป็นที่ก็ต้องเพิ่มมา
อ๋
ครับ
บ้างแล้วบางส่วนนะ
อ
เอ่อ
คะ
เพื่อรักษาฐานลูกจ้างด้วย
เพื่อรักษาฐานลูกจ้างนะคะถ้าจะเห็นจากในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
อืม
กำลังแรงงานในประชากรที่ในจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่เพียงพอถ้าเราจะเห็นได้เนี่ยเราจะเห็น
ความต้องการยังมีอยู่
คนงานต้องคือความต้องการคนงาน
ยังขาดแรงงานอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเห็นมีรถรับส่งพนักงานเยอะมาก
ครับ
อ๋อเป็นรถทัวร์เลย
นะคะ เป็นรถทัวร์เลยค่ะเยอะมากเลยเข้าไปในนิคมแต่ละวันเนี่ยเป็นร้อยๆคันเลยนะคะ
ค่ะ
เข้าไปรับส่งก็คือเหมือนกับว่าลูกจ้างที่อยู่ตามหมู่บ้านอะไรก็ขับมีพนักงานขับรถ
อืม
ไปส่งถึงที่เลย
รับส่ง เป็นการบริการนะคะความต้องการแรงงานก็สูง
อืม
อืม
จังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่นสิงห์บุรีอ่างทองอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาในจังหวัดนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะที่เราเห็นได้ก็คือ
อืม
ได้รับการผสมอันตราย ระหว่างที่ขับรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋
ระหว่างเดิน
คะก็
อ
ทาง
ระหว่างเดินทางก็เราจะก็เลยทราบว่ามาจากรอบๆจังหวัดนี้ด้วยนะคะ
ครับ
อ๋อถ้าเกิดไม่เกิดอุบัติเหตุนี่ไม่อาจจะไม่ทราบ
ก็ ไม่ทราบว่ามาจากไหนกันบ้าง
ว่ามีแรงงานเข้ามาอ๋อ
<laughs> ค่ะก็จะทราบว่าอ๋อนี่มาจากใกล้เคียงเพราะว่า
ค่ะ
ในจังหวัดนั้นค่าแรงถูกก็จะมาอยุธยาอีกนิดนึงก็จะ
อืม
อื
ได้ค่าแรงเพิ่ม
ม
เพิ่มมากขึ้นแล้วก็
ขึ้น ใช่
มี
มีรถ
ค่ะ
รถรับส่งด้วย
บริการด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความ
อืม
อ๋อ
ต้องการคนยังต้องการคนเยอะอยู่นะ
นี่แหละ
ค่ะ
คะหลักการเนี่ยก็คือ
นี่แหละเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถามประเด็นตรงนี้แหละ
เดี๋ยวต้องพูดคุยแน่นอนดิฉันอยากรู้เหมือนกัน
นะครับพอ 300 บาทเนี่ยจะมีผลไหม
รถบริการจะยังมีอยู่ไหม
เออนะครับ
ค่ะน่าสนใจมากนะคะเดี๋ยวเราติดค้างกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราพูดคุยถึงเรื่องของการช่วยเหลือไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูกันต่อนะคะว่าเขามีมาตรการในการรองรับ300บาทที่กำลังจะขึ้นในวันปีใหม่นี้อย่างไรตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ